สวัสดีค่ะ วันนี้ ร้อยแปด Ribbon พาเข้าครัวนะคะ วันนี้เป็นเมนูยำสตรอเบอรี่กุ้งค่ะ เริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ อันนี้ใช้สตรอเบอรี่นะคะ ช่วงนี้สตรอเบอรี่ถูกค่ะ เอามาหั่นแบ่งครึ่งนะคะ ก่อนหั่นก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ซอยหอมแดงค่ะ พริกจินดาหั่นซอยค่ะ คะน้าค่ะ ใช้ก้านใหญ่นะคะ แบบนี้จะกรอบค่ะ ปอกเปลือกก่อนนะคะ ใครไม่ชอบก็ใส่เห็ดเข็มทองก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกัน เสร็จแล้วเอาคะน้าไปลวกนะคะ แช่น้ำเย็นค่ะ ลวกหมูบดนะคะ กุ้งสดค่ะ ทั้งสองอย่างนี้ลวกเสร็จแล้วก็พักไว้นะ ให้มันเย็นตัวค่ะ เสร็จแล้วมาเตรียมน้ำยำกันค่ะ ใช้ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ หรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ น้ำปลาค่ะ อย่างดีนะคะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะเลยค่ะ หรือแล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคะ ตามด้วยมะนาวค่ะ ใส่มะนาวตามใจชอบเลยนะคะ แล้วแต่ว่าชอบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว แต่สตรอเบอรี่ก็จะอมเปรี้ยวอยู่แล้ว เอามาคลุกให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลาย ใส่น้ำร้อนลงไปหน่อยนึงค่ะ ให้น้ำตาลละลายแล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ ตามด้วยหมูบดและกุ้งนะคะ ที่เราลวกไว้แล้ว พักไว้เย็นตัวแล้ว คลุกให้เข้ากันค่ะ ใส่คะน้าลวกลงไป หอมซอยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ตามลงไปค่ะ แล้วแต่ปริมาณตามที่ชอบเลยนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานค่ะ นี่ค่ะยำสตรอเบอรี่กุ้งแบบง่ายๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำสตรอเบอรี่ใส่กุ้งนะคะ สำหรับวันนี้ ร้อยแปด Ribbon ก็ขอจบวิธีการทำเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ